สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่อง cherryhappyme จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวงานตามรอยบูรพกษัตริย์ไทยนะคะ ที่วังจันทร์ 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 66 จ้า วันนี้ยังไปเที่ยวทำนะสาว เมื่อกี้นะคะเราก็ผ่านหน้าวัดหลวงพ่อพุชินราชนะคะ แล้วก็นี่เลย ใครมาพิษณุโลกต้องมานะคะที่สะพานนี้นะ เป็นสะพานที่แบบว่าสวยเพิ่งสร้างเสร็จนะจ๊ะ ตรงข้ามกับวังจันทร์เลยทีเดียวนะ เข้าไปด้านในค่ะก็คืองานนี้ก็เขาก็แนะนำให้แบบว่าอยากให้แต่งชุดไทยเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเรามากินดีกว่านะคะ เราเน้นมากินเราเน้นมาชมแสงสีเสียงจ้า เดี๋ยวเขาจะมีจัดแสงสีเสียงตรงนี้ด้วยนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็นี่เลยค่ะรับหน้าที่เหมือนเดิมนะคะมาเป็นตากล้องให้นะคะ ช่องซิ่งกับชายนะคะแล้วก็มาถ่ายด้วยให้ทุกคนได้ดูงานกันว่าอุ้ยมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยคุณชายก็ทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ ช่องซิ่งกับชายก็คือแบบปังทุกงานไปทุกงานจริงๆนะคะ แล้วเราก็มาดูกันทุกคนจะโอ้โหของกินเยอะมาก มีหลายโซนจริงๆ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะไป กินที่เราเล็งเอาไว้ทุกคนจ๋าดูเลยค่ะ แล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้าในงานก็คือน่ารักมากทุกคนดูสิใส่เป็นชุดไทยกันนะคะแล้วก็ ไก่ย่างสวนกวางคือน่ากินมาก หมูทอดก็มีฝั่งนี้เป็นน้ำนะคะ ใส่ในแก้วโบราณด้วยนะคะโอ้โหมีหมูปิ้งด้วยอะทุกคนดูสิแล้วก็นี่ค่ะ ให้ทายว่าเรามาจบที่อะไรนะคะทุกคนให้ทายว่า ช่องเรานะคะมาจบที่อะไร พวกเราจะได้ดูการกินอะไรแบบน่ากินมากเลยนะบอกเลยนะว่า ถ้าใครเห็นแล้วต้องน้ำลายไหลแน่นอนนะคะอ่ะนี่นะยังมีไม่หยุดเลยนะคะโอ้โหแบบเยอะมากโอ้โหแม่ค้าหอยทอดคือปังไม่ไหวนะคะ ดูไปกลืนน้ำลายไปเลยอะทุกคนคุณชายก็คือนะคะคุณชายก็คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะคุณชายจะได้อะไรนะทุกคนคือแบบว่าไปทุกงานได้ทุกงานจริงนะคะ อ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงของที่คุณชายจะซื้อแล้วนะทุกคนจ๋า ถั่วต้มทุกคนทายถูกต้องแล้วนะคะ ถั่วต้มนะคะ คุณชายตัวจริงต้องกินถั่วต้มนะทุกคนจ๋าแล้วก็ตรงนี้โอ้โหแบบคือของเยอะจริงทุกคนดูเองนะว่าของเยอะมาก คือใครมางานนี้ก็คืออิ่มแล้วก็อร่อยนะคะ โอ้โห ดูสิดูสิ เราก็เลือกกันเลยว่าเอ๊ะวันนี้เราจะกินอะไรดีนะ แต่เรามาหลายวันแน่นอนนะ เราก็บอกว่าเดี๋ยวเรากิน เอ๊ะไม่บอกดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้รอดูกันนะคะ มาฝั่งนี้นะคะเป็นเสื้อผ้านะคะ มีแบบว่าเป็นของฝากเป็นเสื้อผ้าต่างๆด้วยนะคะ เป็นเครื่องแต่งกายด้วยเป็นผ้าทอเป็นผ้าไทยต่างๆโอ้ยชุดนี้สวยใครของดีต้องใส่นะคะ มาจากสุโขทัยด้วยนะคะ ก็คืองานนี้จะมีตากสุโขทัยพิษณุโลกร่วมกันจัดงาน นี่เลยค่ะ คุณชายก็เอาอีกแล้วนะคะ มี2อย่างที่เขาไปแล้วต้องซื้อก็คือมีถั่วทอดกับเกี๊ยวนะคะถั่วต้มกับเป็นข้าวเกรียบนะอุ้ยดูน้องสิน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหคุณแม่พาแต่งชุดไทยเราก็ถ่ายใหญ่เลยนะคะต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะคะ นี่เลยทุกคนดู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 นะคะ เป็นเข่งปลาทูนะคะแล้วก็เรามาจบที่นี่เลยค่ะ แกงปลาสวายนะคะ ใส่ในเข่งปลาทูแบบนี้นะคะแม่ค้าก็แบบว่า อันนี้นะน้องเก็บไปใช้ได้ต่อนะคะ เพราะว่าเข่งปลาทูเป็นเข่งใหม่นะจ๊ะ <laughs> เป็นเข่งใหม่นะจ๊ะ แล้วก็มีใบตองรองนะคะ แล้วก็ทุกคนเชื่อไหมนี่เดี๋ยวดูนะแม่ค้าตักเยอะมาก คือแบบเขาจะถามแล้วด้วยนะว่าจะเอาเป็นเนื้อหรือว่าจะเอาเป็นแบบว่าเป็นมันแบบนี้นะ นี่คือ 30 บาทเธอสาว 30 บาท เนื้อใหญ่ๆ เต็มๆ ตุ้มๆ 2 ชิ้น 30 บาท คือราดอย่างเดียวพอเลย อ่ะยังไม่พอนะคะ เราก็ต้องมีนะคะ มีข้าวแล้วเราก็ต้องมีผักด้วยนะ เราก็มานี่เลยค่ะ ส้มตำนะคะ ส้มตำไทยนะคะ ป้าพิมพ์นะคะ ป้าก็นี่เลย present นะคะ จานบอกว่าเนี่ยจานอันเนี้ยเหมือนจานแบบหนูเวลาหนูไปกินในวัดเลยนะจ๊ะอ๋อรู้สึกดีมากเลยคุณป้า แต่ว่าเป็นจานกระดาษทุกคนจ๋าดูลาย ลายน่ารักมากเห็นไหมแล้วก็นี่นะคะ ส้มตำป้าพิมพ์นะคะ ใครมางานก็คือสุดซอยนะคะ ป้าพิมพ์อยู่สุดซอยนะคะ นี่เลยเราสองคนได้แล้ว คุณชายก็คือได้ข้าวไข่เจียวมานะคะ เราก็มาเริ่มมาหม่ำกันเลยนะคะ เริ่มภารกิจเลยนะโอ้โหเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะของงานนี้นะ โอ้โหเราก็กินแบบคือทุกคนอยากจะบอกว่าข้าวราดแกงปลาสวายอร่อยมากอุ๊ย อุ๊ยมีความซึ้งเห็นไหมคุณตาคุณยายนะคะ เดินไปนะคะแล้วก็จับมือกันอ่ะยังไม่พอนะมีป้อนด้วยนะยังไม่พอแล้วคุณชายนอกจากถั่วต้มแล้ว เขาเดินไปซื้อไอติมกะทิมาทุกคนจ๋าท็อปปิ้งด้วยอ่ะอิ่มแล้วเหรอ ยังไม่ได้พากเลยอิ่มไวมาก ตัดภาพมาเลยนะทุกคนจ๋ามาตอนค่ำเลยนะคะไวมากนะ นี่เลยค่ะการแสดงแสงสีเสียงนะคะ เป็นแบบว่าการแสดงที่แบบอยากให้ทุกคนมาดูนะแล้วก็โอ้โหมีเจ้าหน้าที่นะคะของทางราชการในพิษณุโลกมาแสดงด้วยนะคะ เป็นประวัติของการสร้างพระพุทธชินราชนะคะ คือถ้าจะให้เล่า บอกเลยว่าต้องมาดูเองอะทุกคน แสงสีเสียงอลังการแล้วก็เลเซอร์คือปัง เลเซอร์คือสวย เลเซอร์คือสุดมาก ทุกคนดูไฟวิบวับวิบวับเลยนะคะ คือแล้วก็มีเป็นประวัติของพระนเรศวรด้วยนะคะ นี่เลยโอ้ยสวยมากทุกคนด้านหลังนี่คือวัดจริงนะจ๊ะอันนั้นไม่ใช่ฉากนะทุกคนจ้ะไม่ใช่ฉากนะจ๊ะแต่ว่าเป็นวัดจริงนะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมแวบๆข้างหลังนั่นคือต้นไม้ที่เขาเอาเลเซอร์เข้าไปนะคะแบบสวยจริงๆ ถ้าเกิดใครมาแล้วยังทันนะมีถึง 19 เลยนะทุกคนจ้ะ19 กุมภานะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครนะชอบใจกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนน่ารักมาก <laughs> อันนี้เป็นประวัตินะคะ การสู้รบนะคะ แต่ก็นั่นแหละควรจ๋า มาดูเองดีกว่ามันจะได้ถึงใจ เดี๋ยวพากไปแล้วผิดอายเขาเอาจริงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ